สวัสดีครับ บริษัทเซียงกงสระบุรีกลับมาอีกแล้วนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจของเรานะครับ ที่เซียงกงสระบุรีนะครับ ทั้งทาง YouTube Channel นะครับ แล้วก็ทาง Facebook นะครับ วันนี้มาพบกับ หัว Hino ซีรีส์เจ็ดร้อยติดเครื่อง อี สิบสาม ซี นะครับ ต้องบอกความพิเศษสำหรับหัวนี้นะครับ ใหม่มากๆนะครับ เป็นมือสองที่ใหม่มากๆจริงๆนะครับ ใหม่ด้วยเหตุผลยังไงนะครับ รอชมนะครับ กลางคลิปนะครับ เรามีเฉลยนะครับ แทบจะเป็นหนึ่งในตองอูเลยนะครับ ที่เคยเข้ามานะครับ สวยสุดๆครับ สภาพเดิมๆนะครับ ของมาลงใหม่ๆนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดยังสวยขนาดนี้นะครับ ถ้าล้างมาแล้วจะสวยแค่ไหนนะครับ มาชมตัวจริงได้ที่หน้าร้านเลยนะครับ ดูครับขนาดเบาะ ปกติจะย่นนะครับ ทุกตัวจะต้องย่นนะครับ เพราะผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับ ตัวนี้ใหม่ๆเลยครับ ก่อนภายในครบนะครับ ให้ไปอย่างนี้เลยนะครับ ติดพร้อมมาพร้อมเครื่องพร้อมเกียร์นะครับ ใครอยากได้หัวใหม่ๆแบบนี้พร้อมใช้งานเรียนเชิญครับ ใหม่จริงๆครับ นี่ครับแผ่นเพจอยู่ครบนะครับ ให้ดูรอยน็อตกันครับ สวยๆครับไม่เคยแกะนะครับ ทำความสะอาดจะใหม่กว่านี้ครับเนื่องจากการขนส่งมาต้องผ่านฝุ่นผ่านน้ำมันมาอยู่แล้วครับ ไม่มีผุครับ ดูเครื่องครับ สด จี ดูครับ สวยมากๆนะครับสวยมากๆ สีแดงแท้ๆมันต้องแบบนี้ครับใช้งานน้อยมันต้องแบบนี้ครับ แห้งๆสดๆครบสูตรนะครับ คลิปนี้ลงไป เผยแพร่แล้วไม่รู้ว่าตัวนี้ยังอยู่หรือเปล่านะครับ แอดมินจะพยายามลงให้เร็วที่สุดนะครับ ของสวยๆอยู่ไม่นานนะครับ ร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับ อ้างอิงตามคลิปได้ทุกอย่างเลยครับ อ้าวให้ดูภาพรวมมันครับ แล้วลองดูกันครับ การสตาร์ทเครื่องนะครับ นี่เลยครับ อี สิบสาม ซี นิ่งๆนะครับตัวนี้ เป็นมือสองที่สภาพ เยี่ยมที่สุดแล้วครับ ใหม่มากๆครับใหม่มากๆ อ่า เอามาดูไอดูควันกันก่อนนะครับ นี่นะครับ อ่าอีกส่วนนะครับ คือสิ่งที่การันตีว่าตัวนี้วิ่งน้อยจริงๆนะครับ ใหม่แค่ไหนนะครับ นี่เลยครับ ไม่ทราบว่าเห็นชัดไหมครับ รถวิ่งมาทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับ ใช้น้อยมากๆนะครับ สวยสุดๆครับ อ่าเดี๋ยวเร่งเครื่องให้ชมกันครับผม ยังนิ่งเลยครับ ดูครับ แทบไม่มีอะไรเลยนะครับ นิ่งโคตรๆครับ อ้าวเร่งเลย พามาดูอีกด้านนะครับ กับสินค้าคัดเกรดของร้านเรานะครับ พลาดไม่ได้จริงๆครับตัวเนี้ย ใหม่จริงๆครับ อ้าวสุดๆเลยเอาสุดๆไปเลย เดือดเดือดมากครับเดือดมากไอเคไอเค โอเคพอพอแล้วพบกันนะครับที่เซียงกงสระบุรีครับ ดับได้เลยครับ โอเค